เป็นองค์รวมของคณะกรรมการนิเทศเพื่อ จะนำสิ่งที่เราสรุปร่วมกันวันนี้แจกครูในที่ประชุมวันที่3ว่านี่คือคณะกรรมการนิเทศไปเห็นอะไรมา แล้วเป็นอย่างไร เราจะไม่ได้ไปบอกว่าครูกครูขอกลุ่มสาระกสาระขอเป็นอย่างนู่นนี่นั่นเราจะไม่ได้ไปพูด แต่เราจะเป็นภาพรวมเพื่อที่จะบันทึกเป็นข้อกระทงแจ้งครูในวันที่3ซึ่งเป็นการประชุม ประจำเดือนนะคะทั้งนี้ ครูนเรศทำได้ดีอยู่โต๊ะผอ.ดิฉันก็เลยรีบวิ่งไปเอามานะคะอย่างนี้ ครูนเรศทำได้ดีอยู่โต๊ะผอ.ให้ช่วยดูเป็นตัวอย่าง นะคะทำเอกสารแจกวันประชุมครู คำว่าเอกสารแจกวันประชุมคือของครูก็คือ เราประชุมกันวันนี้ภาพรวมการนิเทศออกมาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าอยู่ๆทำไมผู้ช่วยคงศักดิ์มาถามเป็นข้อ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 เพราะเราต้องการข้อมูลนี้ ไปแจ้งครูในวันที่3เป็นภาพรวมกรรมการนิเทศเรา ถึงได้บอกว่าถึงแม้ว่าอย่างกลุ่มสารวิทย์ยังไม่ได้เข้าไป แต่อย่างน้อยแผนของครูผ่านตา เราแล้วเราน่าจะพอมีข้อมูลว่ากลุ่มของเราเจออะไรจะ ลักษณะไหนการเขียนแผนเป็นยังไงส่วนการสอนจริงทำได้ไม่ได้ตามแผนที่กำหนดไว้ตรงนั้นก็ขอเป็นภาพรวมของกรรมการที่ได้นิเทศเช่นการงานบอกว่าครบเจออะไรของคุณครูนเรศอยู่ที่นี่แล้วนะคะต่างประเทศเจออะไร ถ้าวันนี้ให้ข้อมูลผู้ช่วยคงศักดิ์ถ้ามานั่งถามกันอย่างนี้ให้ได้ก็จะยินดีก็นั่งเลยว่าเจออะไรนะคะแล้วหลังจากนั้นวันจันทร์จะขอเป็นเล่มลักษณะอย่างนี้จะทันไหมเนี่ยอย่างเงี้ยของพี่นเรศที่ทำไว้นะคะเรียนก็เลยขอพอท่านบอกว่าให้ไปเอาของคุณนเรศมาเพราะว่าทำได้ดีแล้วขออนุญาตพี่นเรศนะคะ คุณครูนเรศเขาจะเขียนเขาจะระบุเป็นคนๆเลยนะคะ คนแรกที่ได้รับการนิเทศคือผู้ช่วยวุฒิชัยผู้นิเทศคือครูนเรศกับครูฉัตราไปเป็นคนไปนิเทศผู้ช่วยวุฒิชัยเขาก็จะทำมาหัวข้อกระทงเขาก็จะมีขั้นตอนข้อที่3ข้อค้นพบที่เจอ1ว่าด้วยแผน ถ้าครูธนวัฒน์บอกว่าผมยังไม่ได้ไปนิเทศแต่อย่างน้อยครูธนวัฒน์ได้ตรวจแผนการสอนกลุ่มสาระก็ต้องมีข้อ 3.1 ข้อค้นพบเรื่องแผนนะคะก็บอกว่าแผนเขาเป็นยังไงกระบวนการจัดการเรียนการสอนเขาเป็นยังไงซึ่งแบบประเมินแผนมีอยู่แล้วเราได้ให้ไปแล้วตอนที่เราจะออกนิเทศใช่ไหมคะก็พยายามไม่หนีจากกรอบนั้นนะคะ แล้วคุณครู นเรศก็บันทึกบรรยากาศที่ไปเห็นจริงมาหลังจากนั้นก็จะมีบันทึกข้อดีเด่นด้วยนะคะแกบันทึกเป็นข้อดีเด่นของครูวุฒิชัยไว้นะคะ ครูมีความรู้ความชำนาญในการจัดกิจกรรม แล้วนักเรียนมีความตั้งใจบันทึกข้อเสนอแนะครูควรจัดหาอุปกรณ์ในการฝึกงานให้พอเพียง ครูมีสื่อในการสอนเพิ่มเติมเช่น YouTube หรือวิดีทัศน์ เพราะฉะนั้นถือว่าข้อค้นพบข้อดีข้อเด่นข้อเสนอแนะ ครูนเรศที่ดูของผู้ช่วยวุฒิชัยหรือของคนอื่นๆอาจจะเอามาเป็นภาพรวมของโรงเรียนที่จะพิมพ์แจกครูในวันที่3ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เชิญท่านมาวันนี้ ก็ขออนุญาตแทรกผู้ช่วยคงศักดิ์นิดนึงกลัวหลงประเด็นกันว่าที่เชิญมาวันนี้คือเราต้องการภาพรวมตรงนี้ นะคะให้ช่วยกันว่า เจออะไรข้อค้นพบเรื่องแผนเจออะไร การไปดูเขาจัดการเรียนการสอนมันเป็นไปตามนั้นไหม มันมีความเข้าใจผิดกันประเด็นไหนที่เราจะไปแจ้งครูในวันที่3นะคะนี่คือประเด็นนี้ค่ะเชิญค่ะเชิญผู้ช่วยคงศักดิ์ดำเนินการต่อค่ะขออภัยที่แทรกเมื่อกี้เดี๋ยวฉันจะส่งของ อาจารย์นเรศให้ดูนะคะจะเวียนไปด้านนี้หัวหน้ากลุ่มสาระหรือท่านประธานค่ะ
ขออนุญาตครับ ถ้าเกิดว่าของอาจารย์นเรศเนี่ยมีตัวอย่างแล้วอาจารย์นเรศช่วยรบกวนส่ง e-office ให้หัวหน้ากลุ่มสาระทุกท่านเลยจะได้เป็นแนว
มีครับจะจัดให้ไม่ยาก
ได้เลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์ส่ง e-office ให้เลย
ส่งไงโอเค
เชิญผู้ช่วยคงศักดิ์ต่อค่ะเมื่อกี้ผู้ช่วยถามประเด็นไหนแล้วบ้างนะคะ
เดี๋ยวจัดให้ ไม่
เพราะตอนนี้ให้ปลายเปิดครับว่ามีอยู่3นัยยะหนึ่งการวางแผน
ค่ะ
ประเภทของแผนประเภทสถานที่เวลาเหมาะสมไหมประเภทที่สองคือตัวผู้สอน ขั้นสอนวิธีสอนของตัวผู้สอนเป็นหลักอันที่สาม ขั้นกระบวนการนิเทศของตัวผู้นิเทศโดยดูตามไอ้แบบประเมินที่ผมให้อยู่ข้างๆผู้นิเทศเป็นยังไงมีประโยชน์ไหมเหมาะสมไหม คำพูดคำจาที่เป็นนิเทศเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมบุคลิกท่าทางเหมาะการนิเทศแล้วมันได้ใช้ ตรงประเด็นไหมมี3นัยยะส่วนจะกลุ่มสาระจะช่วยตอบแนวทางไหนก็เท่าที่มองเห็นก็ตอบได้ครับผมจะบันทึกครับ
ค่ะ เอาแบบนั้นช่วยกันเพราะว่าเราจะต้องพิมพ์ตรงนี้แจ้งครูเขาเป็นภาพรวม
ทีนี้ผมขอเลื่อนได้ไหมครับจากวันจันทร์เนี่ยเป็นสักวันอังคารได้ไหมเพราะวันจันทร์เนี่ยผมจะทยอยเข้าไปดูคุณครูผมถ้าให้ผมมานั่งเคลียร์เนี่ยผมว่ามันข้อมูลไม่ตรงอ่ะ
ตรง
เอาอย่างนั้นไหมครับอาจารย์คงศักดิ์สักวันอังคารได้ไหม
ไม่อยากพูด
อะไรนะฮะอ๋อที่จะให้อาจารย์จะเขียนให้ผมใช่ไหม
นี่ ใช่ใช่
อ๋อได้ของอาจารย์ได้ไม่เป็นไรแต่ของคนอื่นก็ถ้ามีอยากได้วันนี้อะไรเงี้ย พี่จะเขียนหรือจะเล่าให้ฟังก็ได้อาจารย์
คืออย่างนี้ของผมเนี่ย
หรือจะเขียนหรือวันไหนอาจารย์ลองนัดกำหนดให้ผมมา
มันจะแย้งกับที่สุริยันบันทึกไว้ที่ผมพูดเลยเนาะแต่บันทึกไว้แล้วนะเดี๋ยวว่าผมว่าเดี๋ยวรอหน่อยครับรอวันจันทร์แล้วกันเนาะสุริยันเนาะ
ครับ ครับ
เพราะวันนั้นเราคือแกบันทึกไปแล้วนะ
ไม่ใช่
อ๋อของศิลปะขอ
ขอวันจันทร์นะครับ
กลัวจะแย้งกับที่บันทึกอ๋อโอเค
อ่าครับผมว่า
ของวิทยาศาสตร์ไอ้ของศิลปะกลัวแย้งกับที่บันทึกไว้อยากให้ตรงประเด็นตรงนั้นมากกว่าใช่ไหมครับ
ครูพงของภาษาไทยนี่จะเริ่มวันที่2
ที่พี่คุณสันติรัน
2 3 4
บันทึกเป็นภาพรวม
เราจะเสร็จ
ไม่ต้องแยก
สุริยันเป็นคนบันทึกนี่ผมไม่อยาก
วันจันทร์
ให้ความเห็นตรงนี้เดี๋ยวมันจะให้ความเห็นจะแย้งแล้วแบบไม่ได้
สุดวันจันทร์หน้านู่น
ค่ะ
บันทึกนะครับ
ที
อาจจะไม่เป็นไรคนของพี่นเรศก็ได้เป็นภาพรวมกลุ่ม
นี้เราก็ไม่อยากแบบว่า
ไม่
สาระก็ได้
อะไรทำแบบนั่นมา
แต่มันช่วย
ลวกไม่อยาก
ทุกคนนะครับ
เมคมาอะไรเงี้ยเราก็
ดีแล้วผมไม่ชอบ
อยากทำตาม step เพราะวันนี้เราแจกตารางให้น้องไปเตรียมว่าจะต้องมีแผนการสอน
แต่ขอว่าเป็นวันจันทร์ 9 โมง
สำหรับสอนในช่วงนู้นสำหรับ ตัวดิฉันกับคุณครูสุริมาศจะเข้าวันที่ 2 2นี่เข้า3คนวันที่3ก็3วันที่4เราก็จะเช็คตามตารางที่ครูเสมอกับครูสุริมาศว่า
โอเคครับ
ไม่ให้ชน ไม่ให้ชนใน งานสอนส่วนตัวของเรา
โอเคครับ
เป็นตารางสอนที่เราว่าง2คนตรงกันแล้วก็ไปดูน้อง อันนี้ที่เราเช็คตาม step อาทิตย์นี้ที่เรา
ถ่าย
เตรียมการ
ถ่ายสิถ่ายด้วย
เราแจกตารางเตรียมเช็คตารางของครู
เขียนเขาก็ถ่าย เขาถ่ายทุกคน
ที่ตรงกับเรา2คน
แต่ไม่รู้แสดงเขาคิดแบบนี้หรือเปล่าเขาก็ถ่ายทุกคนในตารางนิเทศนะ
แล้วก็แจกตารางไปแล้ว
ถ่ายทั้งผู้ไปนิเทศ
วันอังคารหน้าเราเข้า
ถ่ายทั้งผู้ที่ไปนิเทศ
โอเคครับ
รุ่นหมวด
ว่าเขาได้ไปนิเทศหรือเปล่าเขา
ทั้ง 14 เราจะเสร็จวันจันทร์นู่น วันจันทร์ที่เดี๋ยว ที่8วันจันทร์ที่ 8หมวดภาษาไทยจะเสร็จ
วันที่8
นะคะตามตาราง
ครับขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะได้เป็นเนื้อเป็นหนังก็คือของ ถ้าจะคอมเมนต์ให้ตรงประเด็นนะเพราะกลุ่มสาระอื่นยังไม่ทราบข้อมูลเท่าไหร่นักก็คือของการงานน่าจะมีของศิลปะแล้วก็ของ สังคมแล้วก็ของ ภาษาต่างประเทศ4กลุ่มจะช่วยคอมเมนต์ตอนนี้หรือจะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือยังไงครับคุณครูทั้ง4ท่านครับทั้งของ4กลุ่มสาระครับ เราลองภาพรวมส่วนของผมก็ลองราชาผมก็จะเขียนแล้วมาหลวมรวมเป็นอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ลองราชาจะเขียนในลักษณะการนิเทศ ผสมกับประสานของท่านเดี๋ยวผมจะเขียนบันทึกตอนนี้ผมอยากได้4กลุ่มแล้วท่านจะเขียนให้ผมหรือท่านจะเล่าสู่กันฟังครับเชิญครับ
เล่าก็ได้ค่ะ
ครับเชิญครับอาจารย์ของ4กลุ่มสาระท่านจะเรียกกัน4ท่านครับเชิญครับ
เล่าอย่างน้อยให้มีข้อมูลไปเขียน
ต้องอย่างงั้นเขียนลงไปในนี้แล้วกันเราดีกว่า
เชิญเล่าหน่อยนึงดีกว่านะคะขอฟังนิดนึงค่ะไม่เกินท่านละสักกลุ่มสาระละสัก5 นาที10 นาทีนะ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ให้เราได้มีข้อมูลไปเล่าวันที่พี่นเรศน่ะต้องไปเล่าวันที่2แล้วพี่ต้องฟังคนอื่นเยอะๆด้วย
อ๋อครับครับคงจะเล่าได้หรอกครับไม่ยากหรอกครับคนที่สอง เรื่องการโม้ไม่ยากครับ คือ ผมเสนอเนาะวันที่2นี่ถ้าเป็นไปได้ครูในกลุ่มสาระนี่ถ้าเรามีข้อมูลอย่างนี้นะฮะท่านลอง เอาไปตั้งให้เขาดูมันก็จะเป็นหลักฐานถ้าว่าทำทันนะถ้าไม่ทันก็น่าจะไปมีหลักฐานครบทุกกลุ่มสาระวันที่18 19 20นี้เป็นเรื่องแบบนี้ได้ก็ดีนะครับรวม
แต่วันที่ 3นี่เจตนาท่านผู้อำนวยการคือท่านต้องการให้มีเป็นภาพรวมของกรรมการนิเทศเราจะไม่เจาะจงเป็นกลุ่มสาระ
คือ
อย่างเช่นเราจะบอกว่าเรื่องแผนมีคุณครูเราวางแผนเช่น1แผนยังไม่5ขั้นนี่1ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้นะอะไรเงี้ย
ครับ
เราต้องการอย่างนี้
อย่างนี้ถ้างั้นของกลุ่มสาระการงานอาชีพนี่ เรื่องการเขียนแผนนี่ต้องบอกว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ในเรื่องแผนการเรียนรู้5ขั้นนะครับ ครูเรายังเขียนแผนยังไม่ถูกเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าอาจจะเกิดจากเนื่องจากกลุ่มสาระที่ผมไปประเมินมันเร็วเกินไปแล้วก็อาจจะมีความ สนิทสนมกันจนแบบบางทีเรื่องแผนก็อาจจะไม่ เข้มเพราะฉะนั้นนี่ถ้ากรรมการชุดที่1ไปประเมินเนี่ยผมว่าเขาจะมีผมว่าตอนนี้เขาเริ่มเตรียมแผนอย่างดีแล้ว
เออว่าไง
นะครับ เพราะฉะนั้นแผนก็น่าจะโอเคทีนี้ แผน 5ขั้นนี่
นะเน็ตตอนนี้ยังไม่ได้ออกเลย
ในก่อนงานอาชีพเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการปฏิบัติได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะสอนและการงานอาชีพนี่สามารถสอน2ชั่วโมง
ใส่ได้
ติดต่อกัน ถ้าเราจัดวิธีการสอนดีๆก็สามารถที่จะทำ5ขั้นได้ภายใน2ชั่วโมงได้ในบางหน่วยหรือบางแผน
บล็อก
แต่ว่า ในบางแผนก็ไม่สามารถที่จะจัด
เดียวเออได้ได้รอ
ภายใน2ชั่วโมงได้ก็อาจจะเป็น3ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงต่อ1แผนถึงจะครบ5ขั้นนะครับได้ นะครับ ในการ จัดการเรียนการสอนของครูนี่ ผมว่าความเข้าใจในการกระบวนการ5ขั้นยัง มีไม่มากนะครับคือยังไม่มีประสบการณ์ในการ จัดการเรียนการสอนแบบ5ขั้นเท่าที่ควร เพราะนั้นก็คงจะต้องใช้เวลาในระยะหนึ่งในการที่จะ เพิ่มประสบการณ์มากขึ้น อาจจะเป็นเทอม2เพราะว่าผมว่าน่าจะ มีมากขึ้นคือสรุปแล้วคือการสอน5ขั้นเนี่ย ถ้าเป็นวิชาที่มีสาระเนื้อหามากๆนี่ก็ไม่ควรที่จะสอนบ่อยนักนะครับหมายความว่าเราอาจจะมีการสอนให้เด็กค้นคว้าหรือศึกษาด้วยตัวเองเป็นบางหน่วยเท่านั้น นะครับในบางเนื้อหาที่มีเนื้อหาเข้มข้นแต่ว่าถ้า สาระกลุ่มสาระไหนที่เนื้อหาไม่ค่อยเข้มข้นมากนักอย่างการงานอาชีพก็สามารถที่จะสอนได้หลายหน่วย นะครับก็สามารถที่จะสอนได้หลายหน่วย ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมสอนจากประสบการณ์ที่ผมลองเอาไปสอนดูเด็กน้อยก็เด็กนักเรียนก็ให้ความสนใจในกลุ่มที่เขาเรียนดีๆหน่อย แต่ว่าในกลุ่มที่เขาเรียนไม่ดีนักนะครับเด็กจะมีปัญหาเรื่อง การตั้งคำถาม ตามได้ถามเด็กยังตั้งไม่เป็นพูดง่ายๆนะครับแล้วก็การค้นคว้าหรือการค้นพบตัวเองนั้นนี่เด็กยังไม่สามารถที่จะ ค้นคว้าด้วยตัวเองได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเด็กด้วย ถ้าเด็กที่มีคุณภาพดีๆเขาก็สามารถที่ทำได้ เด็กที่คุณภาพไม่ดีเขาก็ทำไม่ได้ นะครับ พยายามเข็นแล้วเข็นอีก